ภาพนี้ที่รอคอย เปิดภาพเอสกันตพงศ์ลุกขึ้นนั่งรอยยิ้มสดใส ร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นมาก ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างก็ต้องตกใจไปตามๆกัน หลังมีภาพของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ที่ล่าสุดอยู่ในชุดผู้ป่วย เผยรอยยิ้มสดใส นั่งยกมือไหว้หลวงพี่อุเทน หรือพระครูปลัดอุเทนสิริสาโร เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ ที่เดินทางมาเยี่ยมเจ้าตัวยังโรงพยาบาล โดยมีภรรยาคิตตี้คริสติน่าและครอบครัวร่วมเฟรมด้วยซึ่งทางเพจ เฟซบุ๊ก วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร เป็นผู้เผยแพร่ดังกล่าว พร้อมระบุข้อความว่าการสร้างบุญเพื่อเสริมสร้างผลบุญ หนุนนำต้นทุนชีวิตให้พบเจอแต่ความสงบ ร่มเย็นเป็นสุข ร่ำรวย และถึงพร้อมดั่งใจปรารถนาทุกประการ ยิ่งสร้างยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งเจริญ ว่าด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญอาทิช่วยชำระกายวาจาใจให้สะอาด เปรียบเสมือนสมบัติเฉพาะตน ช่วยเป็นเกราะป้องกันภัยในวัฏสงสาร ทำให้เราประสบแต่ความสุขร่มเย็น สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ นอกจากนี้ทางแอดมินเพจวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาคร ยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า วันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอส เก่งมาก แข็งแรงมาก ปัญญาดีมากทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นภาพต่างเข้าไปสาธุร่วมยินดีกันอย่างล้นหลาม แต่ก็มีบางคนเข้าไปสอบถามว่าภาพจริงๆใช่ไหมคะ งานนี้คงต้องรอทางครอบครัวและทางโรงพยาบาลออกมายืนยันผลการรักษาอีกครั้งจะชัวร์กว่านะคะ